ตอนนี้เรามาพักกันอยู่ที่ตู้เสบียงเพื่อว่าเราจะลงโคกสลุงเนาะพี่เพิ่มเนาะ ปีนี้เราอยากกินอะไรครับกับโอท็อป
โอท็อป
ปีที่แล้วแม่กินปูนาเผา
อยากกินน้ำ
แต่ถ้าเราไปตู้เราจะไม่สามารถลงได้เนาะเราจะต้องมานั่งรอที่ตู้เสบียงครับ
อยากกินน้ำชา
ถึงแล้วโคกสลุง โอ้ยหมูปิ้งมันบดมันเผาลูกชิ้น อาหารเจสะเดา ส้มมะนาวกล้วย ของทอดลางสาด ข้าวหลามไส้กรอก อุ้ยหมูกรอบพี่ปื้มชอบหนังไอเนี่ยแคบหมูอ่ะ แคบหมูทอด ถั่วทอดไปเร็วไปเร็ว ไปกัน ของชอบเลย กรอบเลยกรอบมาก ASMR
น้องโปรดถือเอา
ASMR นี่ปลาทอดไว้นี่ ปีที่แล้วไปเพิ่มกิน เฮ้ยอันนี้อร่อยเอานี้เอานี้เอาอันนี้พ่อชอบ
50 บาทจ้า
อันนี้ถั่วแระกินไหมใครชอบกิน อันนี้พี่ปื้มก็ชอบกิน นี่ปูใหญ่
ปูก็มีน้ำจิ้มมีพร้อมนะคะ
น้ำโบอยากกินปู
ขอโปรดทราบครับ ผู้โดยสารที่ใช้ห้องน้ำนะครับสำหรับ
เอาไหนเอาไหนแบบตัวใหญ่เอาตัวเล็ก
สุขาชายจะอยู่ด้านหลังนะครับ สถาน
อันเดียว
ห้องน้ำชายด้านหน้าขอสงวนสิทธิ์ให้ เป็นห้องน้ำสตรีนะครับ
น้ำโปอยากกินปู น้ำโปจะกินเลยเหรอ
ส้ม
มันต้องแก่กินก่อนนะ
ที่ขาไม่ได้
เราจะกินข้างใน หรือว่าจะตัวใหญ่
ปูต้องมีแน่นอน
เอาตัวเล็กเนี่ยเหรอ
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปกินบนรถไฟก็ได้นะแม่สอนน้องโปรดกินหน่อยครับ
แม่กินให้ดูเลย
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจากรถนำเที่ยวเขื่อน
กินเลย
แงบเลย
ป่าสักชลสิทธิ์ขบวนที่ 921 นะครับ
นี่กินแบบแม่เนี่ยดูดใช่ไหม
มาถึงสถานีแล้วลงมาช้อปปิ้งจับจ่ายใช้สอย
น่าน้องโปรดทำเป็นน้องโปรดทำเป็น
ดูดูถ้าดูดมันต้องเอาตัวใหญ่
อร่อยอร่อย
ตัวใหญ่พวกบิ๊กเบิ้มบิ๊กเบิ้ม
กำ
เอากล้ามใหญ่
ทำใหญ่
ห้องสุขาถ้าเกิดว่าร่างเต็มนะครับขึ้นใช้บนรถได้นะครับ
เปิดฝาเปิดฝาช่วยกันกิน บิดขาอันนา
สำหรับรถประกาศนะครับห้องสุขานะครับ
อันนา
ใช้บนรถได้นะครับสำหรับท่านที่เดินถ่ายรูปนะครับ
ดูด
ระวังนะครับ ในลานชานชาลาที่2มีรถจักรวิ่งผ่านนะครับ ในชานชาลาที่2ระมัดระวังด้วยนะครับ
เปิดฝาเปิดฝา
มีรถจักรวิ่งผ่านนะครับ
ไอ้หลุดเลยเปิดฝาเปิดฝา
รถเที่ยวนี้นะครับจะออกจากสถานีโคกสลุงเวลา
นั่นแหละดูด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 
10:25
เลีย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 
นะครับ ผู้โดยสารท่านใดที่สะสมตาสแตมป์นะครับตาสแตมป์พาสปอร์ตรถไฟนะครับ
อุ้ยมันเหลืองๆเลยอ่ะพี่ปื้ม โอ้ปูนาอร่อยที่สุดนะครับที่โคกสลุงมาทุกทีแล้วกินปูนา นี่น้องโปรดกินไปเกือบหมดแล้วนะครับ
แป๊บนึงนะ
เล็มเล็มเลียเลียกันนะครับทุกคน เอาน้องโปรดทำไมจับงานร้อนเหรอ
ไม่มันนวด
เอาเสื้อออก
ไม่
ปึ๊บ จับมือนี่อุ้ยมันเหลืองๆออกมาเลย โอ้ อร่อย ดูดมันๆเพลินๆเปิดฝาได้ครับ ตัวนี้ยังไม่เลอะหรอกเปิดฝาพี่ปื้มชอบกินเฉยเลยอ่ะน้องโปรดก็ชอบนะ โอ้ดูดิเหลืองๆเลยอะทุกคน มันรสชาติยังไงพี่ปื้มเค็มๆหรอมันๆหวานๆมันๆเหรออุ้ยเป็นน้ำๆ เอาปะ เดี๋ยวเราเดินขากลับกันดีกว่าว่าเราเผื่อได้กินอะไรอย่างอื่นอีกเอาปูอีกไหม
ไปอีกไหม
หมดแล้วนี่ เอามีอีกเหรอปะไปดูกันปูอิ่มแล้วครับดูดคนละนิดคนละหน่อยปะเราไปขึ้นรถกัน ทุกคนเพื่อนๆพ่อเดินกลับจากสถานีโคกสลุงนะ พ่อพลัดหลงกับเด็กๆอ่ะ เขาเดินเร็วอ่ะพ่อมัวแต่หลีกทางให้คนอื่นหายไปเลยอ่ะสงสัยลงไปที่เด็กๆลงไปที่ตลาดไปซื้อของกับแม่อีกหรือเปล่าแม่กำลังซื้อของอยู่ด้านล่าง
ฮัลโหล
โอ้ฮะ ฮัลโหลที่ไหนอ่ะ เนี่ยไม่มีใครอยู่เลยเนี่ย ฮัลโหลไหนอ่ะ
อยู่ชั้นบน
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อยู่ด้านซ้าย
ด้านซ้ายทางนี้เหรอ
ด้านขวา
ด้านขวานี่เหรอ
ไม่ใช่
เด็กซ่อนกันอยู่นี่โอ้
แค่ใส่แม่ไหม
แกล้งแม่ถ้าเราแกล้งแม่เราต้อง เก็บรองเท้า
ใช่
เราซ่อนทุกอย่างไป ซ่อนกระเป๋าเป๋าด้วยอุ้ย
อะไร
เดี๋ยวเราวางแผนแกล้งแม่กันครับทุกคน
Let's go.
กำลังวางแผนแกล้งแม่เลยแม่บอกข้างหลังเดินมาข้างหลังบอกอะไร <laughs> กำลังเอากระเป๋าขึ้นไปเก็บเลยโอเคครับเดี๋ยวเราไปเจอกันที่สถานี เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์หรือป่าสักชลสิทธิ์แดม
น้องโปรดรีบต้องแอบ กัน
สีขาวขอบชานชาลานะครับ อีกสักครู่ขบวนรถจะเคลื่อนตัวออกจากที่รถเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์แล้วนะครับ
ขากลับเราอยู่หัว
รถไฟออกจากสถานี
ขากลับเราอยู่หัวคืออะไรอ่ะ
เขื่อนป่าสักแล้วครับขากลับเราจะอยู่หัวแล้วไงขามาเราอยู่ที่ท้ายไง ไปแล้วครับ ไป พี่ปื้มจะไปดู ปลาที่พิพิธภัณฑ์สัตว์น้ำที่เขื่อนป่าสักชลสิทธิ์ครับทุกคน นี่พี่ปื้ม เราเคยมาแต่พี่ปื้มบอกอยากมาอีกนะครับทุกคนชอบมาก พี่ปื้มไม้น้ำ ไม้น้ำเหรอครับเนี่ย ไม้น้ำ
ไม้น้ำสวย
นี่ไงจระเข้ที่อยากหา
ไปดูข้างในกัน
ที่อยากเจอในเขื่อนมีเหรอ ในเขื่อนมีไหม พูดเหมือนไข่เป็ดเลยอะ
สตาร์เอาสตาร์
สตาร์ไว้เหมือนไข่เป็ดเลยเนาะ ของกันเหรอ ทำอะไรกันอ่ะ เฮ้ย กระปุกออมสินเหรอ กระปุกออมสินจระเข้
เอาตัวเล็กบ้างดิ
อุ้ยหยอดทุกตัวเลยเหรอ
เจ็บอ่ะ
อุ้ยลืมไป ลงชื่อแล้วเราก็ไม่เสียเงินค่าเข้านะครับทุกคนที่นี่เนาะไอ้ดักเคยใช้
เฮ้ยไอ้ด่างเคยใช้หรือเปล่าไอ้ด่าน ไม่เหลี่ยมมากพอ กัด
ที่นี่เข้าฟรีนะครับทุกคนไม่เสีย
กระชาก
ค่าใช้จ่ายนะลงชื่อแค่คนเดียวเนาะ โอ้กระโห้ยักษ์
ปลาบึกยักษ์
วันนี้สวยมาก
ปลาบึก
กระโห้ยักษ์
ใหญ่ปลาสวายเผือกก็มี
ไหนปลาสวายเผือก
ปลาบึกมีไหมปลาบึก
เฮ้ยอันนี้รู้จักไหม
ปลาที่ปลา
ไม่ใช่
ปลากระโห้ไทย
ไม่ใช่โอ
ถ้าพ่อเต้นตัวนี้พ่อเยอะไหว
้ย
เยอะไหว
ใหญ่มาก
ปลายี่สกไทย
ปลายี่โสกใช่ไหม นี่เลดเทลที่เราเลี้ยงที่พี่ปื้มเลี้ยงอยู่ เลี้ยงให้ได้ขนาดนี้เลยนะ เนี่ยเจ้าปลาดุกน้อยที่พี่ปื้มอยู่ในตู้พี่ปื้มสองตัวเนี่ย
เลเทล
โอ้โหดูตัวนั้นนี่หางใหญ่มาก โยกตกจังเลยครับเพื่อนๆ ทำยังไงถึงจะ ตกได้แบบนี้ตัวดำปื้ดปื้อเลยอ่ะโอ้ในเขื่อนมีใหญ่กว่านี้อีกพ่อว่าเนาะ
มาทุกคน
วันนั้นพ่อดูที่คลิปที่เขื่อนเขาปล่อยโอ้ย
นี่หน่อย
ดูดิปลายี่สกไทยก็แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว
ไม่เหนื่อยหรอก
อุ้ย30-20 โลมั้งเนี่ยเกินไหม เกินนะครับใหญ่พอๆกับพี่ปื้มอันนี้เทพาโอ้ยี่สกไทยตาส้มๆเลย เทพาจะแหลมๆนะทุกคนคีบแหลมๆเนี่ยแหลมๆไปแหลมๆจะไม่ใช่เหมือนปลาบึกนะจะคล้ายๆอุ้ยกระโห้ปอกใหญ่เราตกได้ที่เบิงสำราญแต่ไม่ใหญ่เท่านี้ เกล็ดใหญ่มาก นี่พี่ปื้มบอกปลาสวายเผือกใช่ไหมครับพี่ปื้มปลาสวายเผือกเหรอ ปลาเทโพ เทโพกับเทพาคล้ายๆกัน
โดเทพาย
นี่เทพาจะแหลมกว่า นี่แหลมๆเทพาตัวไหนเทโพอุ้ย
ไม่มีประชา
ปลา เขาดำ เหมือนปลาดุกยักษ์มะเนี่ย ที่มีหนวดเนี่ยปลาขาวดำ เคยเห็นยัง
ไปช่อนอเมซอนมีปะ
ปลาขาวดำน่าจะมีอยู่ด้านในป่ะปลาช่อนอเมซอน
เนี่ย
อันนี้ปลาขาวดำนี่ไงนอนอยู่ตรงนั้นนะ นอนเดียวๆอยู่ตัวเดียวเลย นู่นๆตัวหนึ่งปลาขาวดำอยู่ด้านหลังนู้น ปลาเทโพ
ปลา
นี่เลดเทลตัวใหญ่ตัวอ้วน
เลเทล
นี่เหมือนในตู้พี่ปลื้มเลย
ปลาเลเทล
นี่ไงไอ้ดุก
ไอ้จุด
เทศนี่ไง
กระสู
เราอยากตก
พ่อพี่ปุ้ม
มาก
ปลาช่อนงูเห่า
นี่ปลาช่อนงูเห่าเหรอ ปลาสูบจุด
นี่ปลาช่อนงูเห่าอยู่หนึ่งข้างบน
ใช่ป่ะ
งูนะข้างบนอีกตัวหนึ่ง
นู่นเหรอ
สองตัวมีสองตัว
สุขภาพดูตัวนั้นดูไม่ค่อยดี
นี่สาม
3 ตัว 4 ตัว นอนนี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวนี้ดูตาเขาดิ เป็นจุดๆอะไรปลากระดือ
นี่ปลากระดือ
ปลาสตือปลากระดือ <laughs> ปลาสตือ
ปลาหู ปลากระหูไทย
ปลากะแห
ปลาหู
นี่แหละที่เราเจอบ่อยๆแล้วเราเรียกไม่ถูกไว้หางส้มๆเนี่ยเขาเรียกว่ากะแหในเขื่อนมีเยอะ
พ่อ
ปลาเวียนเอ้าทำไมเหมือนปลา พลวงเลยแยกไม่ออกเนาะ
บ้าบ้า
ปลาบ้า
บ้า บ้า
ถูกต้อง บ้าหรือเปล่า ตาเขาต่ำมาก ตัวใหญ่ๆตาโตๆตาต่ำ
โอ้นี่ พ่อปลาพวงหิน
ๆนี่ปลาพวงเอ้าปลาเวียนกับปลาพวงแตกต่างกันยังไง แยกออกไหม โอ้ตัวเนี้ย ห้ามเคาะกระจกเลยนะพุ่งชนหัวแตกเลยนะ มันหัวแตกกระแทกกระจก
ปลาใสอยู่ที่ไหน ที่ไหนใสอ่ะ
แหล่งน้ำทุกภาคของประเทศไทย หุยเด่นอะเท่อะสวยอะ เด่นมากดูลายเขาดิน่าเกรงขามมาก ปลาชะโด อ้าวนี้ไม่ใช่ปลาเสือพ่นน้ำนะเนี่ยใช่เหรอ เพราะว่าไม่ใช่นะครับ ปลาหมอช้างเหยียบสงสารแต่แม่ปลาบูเด็กๆไม่เคยเห็นอุ้ยปลาบูตาไม่ดีแล้วต
ปลาบูทราย
าบอดป่ะดูดิเขาจุ๊บกัน ปลาบูจุ๊บกัน ปลาเสือตอเนี่ยคนชอบเลี้ยงที่เราไปเจอจากเจอเยอะๆนี่ ปลาเสือตอนี่แหละ ที่คนนิยมเลี้ยงกันช่วงนี้
ตาคืออะไรอ่ะตาเนี่ย ตา
ไฟดับไงเป็นลายๆเป็น นี่เรียกว่าปลาเสือตอ ปลากดว่า ปลากดดำ หรือว่าปลากดเหลือง ปลากดเหลือง
อันนี้พ่อชอบกินปลาเนื้ออ่อน
พ่อชอบกิน ไม่เคยกินนะไม่ค่อยกินนานๆกินทีเขาเรียกว่าปลาน้ำเงินกับปลาเนื้ออ่อน ที่ตามร้านอาหารชอบเอามาทอดกินกรอบๆใช่ป่ะ คุยนี่ ปิดป้ายก่อนปิดป้ายห้ามมองมองปลาอย่างเดียว อ่ะให้ดูให้ทายติ๊กตอกติ๊กตอกให้เวลา1 2 3ปลา
ปลาสลิด
ถูกต้อง โอ้โหปลาที่แปลกที่สุด ที่เราจะเจอเลย
ปลากระปัง ปลากดกับหัว
ปลากลับหัว ปลากดกลับหัวทำไมเขาเป็นเงี้ยเขาพิการเหรอ อยู่ในประเทศพม่านะทุกคนในประเทศไทยเหมือนจะไม่ได้พบเจอทั่วๆไป ดูดิ อยากให้เพื่อนๆดูชัดๆเนาะ ค่อยๆแพนนะดูสิ หาดูยากนะครับ
สวยที่สุดที่คนนิยมเลี้ยง
ปลาชะโอน
คนที่ชอบอันนี้คนชอบเลี้ยง
คนชอบเลี้ยง ปลาหางไหมโดนไฟไหม้เหรอ โอ้นายโดนไฟไหม้มาเนี่ยหางดำปื๊ดปือเลย
กับ
หัวก็โดนไหม้ด้วยนะเนี่ยคีบก็โดนไหม้ดำปื๊ดปือเลย
อุ้ยตาใหญ่มาก
ตาใหญ่มากเนาะ
ตาใหญ่พ่อเบะปาก
เราเจออยู่แล้วที่สวนจตุจักรอโร
เฮ้ยน้องควรจะปีนเขาบอกว่าห้ามปีน
วาน่า ห้ามปีนนะปลาอโรวาน่า หรือปลามังกรเฮ้ยไม่ใช่นี่ ไม่ใช่เขาเรียกว่าปลาตาพาด คล้ายๆอโรวาน่า ไม่ใช่นะทุกคน หรือว่าอันเดียวกันสายพันธุ์เดียวกัน ปลาสำหรับทำลูกชิ้น
ปลา
ปลากราย
ไกล
ปลานี้โอ้
ปลาหัวหมู
ปลาพรมหัวเหม็น เหม็นจริงๆนะเขาจะต้องตัดหัวเพื่อ จัดการแล้วก็กินไม่งั้นจะเหม็นทั้งหม้อเลย
มันเรียกว่า
มันเหมือนมีขี้อยู่บนหัว
ปลาขี้เหม็น
ไม่ใช่ปลาขี้เหม็นปลาพรมหัวเหม็นเขาต้องตัดหัวเพื่อทำกับข้าว
ปลาแก้มช้ำ
หุยเอ้า ทำไมหัวเป็นงั้นล่ะ
เขาเรียกว่าปลาแก้มช้ำ
ปลากระมังไม่แน่ใจปลากระมังนะอันนี้ ปลาตะภาพ โอ้ตาใหญ่ทุกตัวเลยอ่ะแปลกมาก อุ้ยตาบ้องแบวดูตัวปลานี้ปลาตาบ้องแบว เราน่ารักไหม เราน่ารัก ไหม แล้วโปรดดู แต่พ่อจะพากให้ฟัง เราน่ารักไหม ตาเราสวยนะ ตาเราสวยมากๆเลยใช่ไหม ตาเราว่องเบลไหม <laughs> ปลาแรด ปลาแรด
ปาเลสโก้เดี๋ยวผมอยาก
ปลาแรดอันนี้ก็ทำอาหารอร่อยตัวใหญ่มากอันนี้รูปทรงเอกลักษณ์ชัดเจน ปลาหมา ตัวหัวใหญ่หางรีบๆคนชอบทำอาหารเหมือนกันอันนี้
ทำไมตัวเล็กอ่ะ
นี่ตามร้านอาหารจะมีตัวใช่ปลาหมา ครบแล้วทุกคนสถานแสดงพันธุ์สัตว์น้ำครบแล้ว อ๋อจบแล้วนี่นะ แล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับสัตว์น้ำเยอะแยะมากมายเลยให้เพื่อนๆคอยติดตามอ่านเนาะ นี่วิธีการ เพาะพันธุ์ผสมเทียม ปลาตะภาพ ปลากราย เพราะคนสามารถเพาะเองได้เลยไม่ต้องรอให้มันออกเองอ่ะปลาเสือพ่นน้ำ ปลาชะโดนี่ไงอยากดูปลาชะโด การเพาะพันธุ์ปลาชะโดสามารถทำได้วิธีเลียนแบบธรรมชาติและผสมเทียม โอ้ แต่เป็นปลาที่เป็นภัยธรรมชาติสำหรับปลาท้องถิ่นเลยนะมันกินหมดทุกอย่างเลยนะที่ขวางหน้าเลยนะ แม้แต่เวลาเขามีลูกเขาสามารถกัดคนด้วยนะ นี่อันนี้เป็นปลาเศรษฐกิจชั้นดีเลย ปลาสลิดเนาะ เราเคย ดักได้เนาะตัวใหญ่ๆแบบนี้เลยลายๆสวยๆแบบนี้เลย ใช่ดูสิ ขอไปอยู่ด้วยไหมอยู่กับเราอุ้ยเนี่ยเห็นไหมเขาอยากไปอยู่กับเราสองตัวเนี้ย อุ้ย ถ้าพี่ปื้มตกได้นะบอกเลยคันเบ็ดที่มีทั้งอยู่ทั้งบ้านนี่ ระเบิดระเบิดเลยอะ ระเบิดทันทีเลยอะพี่ปื้ม ใหญ่มาก ใหญ่จริงใหญ่จริงอู้ เหมือนรถถังว่ายน้ำได้ครับ